สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามาส้มคลิปสองยายเงิง เมื่อนี้เฮาก็ลงมาค้นเขาหน้าให้ใหญ่เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องพี่น้อง
บ่าวใจคือเขาอีก
ไปบ่ไหวเมื่อยพี่น้องเอ้ย
นัก
นักพี่น้อง
ไป น้องดาวฮะพี่น้อง
สบายดี
<laughs> เพิ่นนัก แบกเขา นะ พูดแล้วพี่น้องเคยหลากับน้องสาวหลา เคยหลาผ้าหมวนเฮากับน้องสาวหลาอยู่บ่ คนขึ้นรถมื้อนี้เปลี่ยนมุมพี่น้องเอารถลงมาทางนี้ เอารถมาลงทางหน้าปฐบอยมื้อนี้ หน้าสาวซุยมาลงบ่ได้มันล่ม พอพอเฮาก็กำลังมัดอยู่ทางนั้น ทางนี้ก็มีอีกผู้หนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งน้องอีน้อยเฮา น้องอีน้อยเฮาพายหยังเนาะ แอบถ่ายพี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะ อีน้อย เออ บังคับพายกระตายเห็นยังอะน่ะ เก็บเขาล่น พายให้เก็บบัดนี้ อีพ่อ ถ้าพอให้เก็บเนาะเพิ่นก็เลยเก็บ พายกระตาเก็บได้หลายปานใดแหละ เอามาให้ป้าลุงเบิ่งดู ใช้ย้ำมาใกล้ๆเห็นบ่เห็นได้ดิ อีหน่อยคนเก่งเฮ็ดได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ข่าวบังคับเก็บนะ <laughs> เอาเป็นตะสั่งแท้ อืมเพิ่นหาเก็บข้าวหล่น นี่นะ ฮู้จักอีได้ ไปหาเก็บบอนอ้ายหมัดแล้วบังคับก็เก็บน้ำลังเด้อย่างขึ้นจะเบิ่งถ้าพอเพิ่น หมัดขาวพี่น้อง ถ้าพอเฮาก็หมัดอยู่ไห้เทิงเนาะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ผู้ไทยอีกได้พี่น้องเอ้ยผู้ไทยบ้านนาหวา บ้าน บ้านเดียวกับ แม่นวะบ้านเดียวกันแหละเนาะกับมันพัวแม่สติ้งนะเนาะ บ้านเดียวกับ เคยหลาผ้าม่วน เขากระล่น
มันน้ำพร้อมเก็บห่วงเขาพร้อม
ขาดห่วง น้องเอ้ยสบายดี
โอ้
เขาขาด
น้องข้างโอ้ยอยู่มันก็เลย
<laughs> เสียงค้างเวาะค้างนะมี
เขาก็ล้นหักข้อห่วงพี่น้อง
โอ้ทั้งหน้าหว่าคนว่าซอย
ทั้งบ้านอัน เคยหลาผ้าม่วนพู้นแหละ
มาซอย มัด มัดไว้
โอ้ รถเบาใจขึ้นเมื่อเลยพอ เขาเต็ม
เขาเลยนะไม่ใช่จะบอกให้จ้างหรอก จ้างจะบอกว่าเรื่องแบกเขานะ
พ่อใหญ่เพิ่นก็อยากโตนละบาดนี้มัดบ่ได้จนเป็นกำเขามันก่อยมันขาดห่วง
ขาดมาได้จนยกมาได้โคบโคบลง
เพิ่นมามัดซอย เฮ็ดหยังอะน่ะนะ <laughs> เพิ่นตกใจ ตอนนี้ยังค้นเขาอยู่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้ว อีน้อยเฮาก็ยังค้นอยู่เนาะ เพิ่นแบกเอาพี่น้องเอ้ย ได้เทอละมัดเลยน้องอีเฮาก็ ทั้งนั้นก็ พอเป็นมั่วๆพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เขา ได้อีน้อยกับพี่น้อง จับตาเบิ่งดีๆพี่น้องนี่นี่ <laughs> ได้เทอละมัด แบกเขาไปแล้วบ่เฮ็ดกับเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นอยากซอยเพิ่นว่า เพิ่นอยากชวนอีเบซุยขึ้นเพิ่นน่ะ มีหลายคนถามมาอยู่เนาะว่าน้องอีน้อยนะ เป็นลูกสาวซุยบ่น้องดาวเป็นลูกสาวซุยบ่บ่แม่น เป็นลูก สาวซุยก็จักอธิบายได้เนาะ เป็นหลานเนาะ หลานเมียของอัน หลานเมียของอันลูกยาย Ngơng พี่น้อง หลานเมียลูกชายยาย Ngơng หลานเมียลูกชายยายเงิงมาอยู่นำพ่อแม่เขาบ่อยู่พี่น้องพ่อแม่เขาไปทำงานคันว่าไล่ญาติพี่น้องถึงกันบ่บ่ถึงพี่น้องเอ้ย บ่ถึง คันถามว่าเป็นญาติพี่น้องกันบ่บ่แม่นพี่น้องเอ้ยหัก อัน ป้าชุเพิ่นสองคนนี่ป้าอันน้องอันดาวกับน้องอีนี่มาเอาอัน ลูกยายลูกชายยายเงิง แล้วบาดนี้ ลูกชายยายเงิงแหละติดคุกพี่น้อง ติดคุกแล้วบาดนี้แหละ อัน ป้าอันของอันน้องดาวกับน้องอีนี่แหละไปหาเฮ็ดงานบัดแม่น้องดาวน้องอีนี่ก็ไปเฮ็ดงานแล้วบ่มีไผเอาบัดนี้เหลือแต่น้องอีน้องดาวนี่บัดนี้บ่มีไผเบิ่งแล้วเอาลงมาให้ยายเงิงนี่เลี้ยงเพิ่นยังมีน้องอีกผู้นึงน้องดาวน่ะแต่อยู่บ้านอะนะอยู่น้ำญาติชุมเพิ่น ชื่อน้องเดือนน้องน้องดาวน่ะ ก็เคยมาอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยในเฮือนนี่ก็เคยมาอยู่เทื่อหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นเมื่อ เอาขึ้นเมื่อแล้วก็บ่ได้ลงมาเลย ยายเงิงก็เลยเลี้ยงไปสองคนนี่นะ เลี้ยงถาแม่เข้ามาได้ทำงาน น้องดาวกับน้องอีนี่พี่น้อง ซาซุยสิเว้าให้พังบ่แม่นลูกของซาซุยดอก ยายเงิงนะหับแต่เลี้ยงหลาน จักมาแต่ทีบได้ก็ไม่ได้มาอยู่นำ น้องอีก็มาอยู่ได้หลายปีแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ตั้งแต่น้อยๆจนเฒ่าใหญ่ ว่าง่ายๆกัน อันพอน้องอีน่ะกะ เลิกเลิกกับแม่จังว่าแม่ไปทำงานน่ะแต่ว่าบ่มีไผเบิ่งน่ะพอน้องอีน่ะก็เลิกกับแม่น้องอีบัดนี้พอน้องดาวกับแม่น้องดาวน่ะก็เลิกกัน แม่น้องดาวน่ะไปเอาผัวใหม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ แล้วพาผัวใหม่น่ะไปเฮ็ดงานบัดนี้ ไปเฮ็ดงานกับผัวใหม่พุ่นน่ะ เลิกแล้วกับพ่อน้องดาวน่ะ น้องดาวก็เลยมาอยู่นำยายเงิงบ่มีไผเบิ่งบ่มีไผแยงว่าซั่นนะ บ่มีไผเลี้ยงไผเบิ่ง ทั้งน้องอีเนาะน่ะพี่น้องค่ะมืดปืดตาแล้วก็ยังอยู่นำกัน นี่ก็ยังค้นเขาขึ้นรถพี่น้องเอ้ยน้องอีกับน้องดาวก็ยังอยู่คือเก่าหั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ค้นซอย
น้องร้านมันมาซอยกัน
ร้านก็มาซอยพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้วก็ยังบ่ได้เมื่อ
มันจะได้
เพิ่นก็สิอยากเมื่อแหละ
ท่าน ท่านไม่ผู้ท่านตรงพี่น้อง
มันบ่มีผู้ส่งเนาะคันบ่าวใจสิไปส่งก็
นี่ครับรถไถ
บ่มีผู้ขับรถไถ เล่าเรื่องน้องดาวน้องอีให้ฟังแล้วก็เนาะบัดนี้สิย้อนมาเรื่องสาวซุยพี่น้องสาวซุยก็ เป็นลูกของลูกชายกกยายเงิง เป็นลูกลูกชายกกยายเงิง และลูกชายกกลูกชายยายเงิงน่ะลงไปอยู่ปักเซ่นำแม่สาวซุยพี่แหละแล้วบ่มีไผอยู่นำยายเงิงยายเงิงแหละขอสาวซุยนะมาอยู่นำตั้งแต่เกิดพี่น้องตั้งแต่เกิดมาพุ่นแหละ ก็อยู่พี่เลย
อยากขึ้น
สาวซุยก็เลยเป็นหลาน
อยากขึ้นตรงนี้อยากขึ้น
ขึ้นไส
อยากขึ้นปุ่น
อืมๆจักหน่อยจังขึ้น
ถ้าดีจี
ก็เลยมาห่วมถูกห่วงยะห่วมยากนำกันบัดนี้ทั้งอันน้องอีน้องดาว
ไม่ช่วย ไม่ช่วย ไม่
แล้วก็เนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นถามเข้ามาว่าสาวซุยกับบ่าวใจพ้อกันอยู่ไสเนาะบ่าวใจเพิ่นมาเล่นนำอันอ้ายอันสาวซุยพี่น้อง ก็เลยเห็นกันแล้วก็เลยล้มกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยล้มกันแล้วก็เริ่มมักเริ่มหักกันมาเลยนะพี่น้องแล้วก็ล้มกันได้จักเดือนก่อนเฮ้ย
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้พี่น้องบ่ได้หลายปีหลายเดือน
หมอครับอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวพี่น้องเอ้ยเรากับบ่แจ้งเนาะเราในบรรยากาศมืดๆค้นเขาเนาะ
มัน
บัดนี้ก็ได้อาทิตย์เดียวเนาะแล้วก็ล่มกันแล้วก็ว่าหักว่าหมากกันบ่ได้ดูใจกันเฮิงซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้อกันชาฮู้จักกันมากก็อยากเป็นเดือนพู้นแหละ
นี่นี่
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยคันร่วมเฉลี่ยกันเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มาขอขอแล้วก็แต่งพี่น้องเอ้ยเบิดสำคัญแหละบัดนี้
สิได้แจ้งนะพี่น้องเอ้ยเพื่อหาเงินได้พี่น้องเอ้ยบ่ใจมัน
ทวีก็มาขอ
บ่ใจบ่มีบ่ใจกระตุกพี่น้องเอ้ย
ขอไว้ก่อน แล้วก็ ถ้าสิเอิ้นทางฝั่งนั้นก็หมั้นเว้นก่อนเนาะแล้วก็ไปหาเงินมาช่วยกันแต่งบัดนี้หากะแต่งดองไปหว่างเดือนใดเนาะเดือนเดือนสี่เด้เนาะเดือนสี่ลาวบ่
ที่อยู่ไหนนี่พี่น้อง
เดือนสี่ลาวเดือน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดือนเดือนสามสากลบ่
พาวพาวพี่น้อง
ผ่าบ่ไป
พาวพาวค่ำเลยพี่น้องเอ้ยร้านก็อยากเมื่อเพราะเป็นร้านพี่น้อง
ก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะงานแต่งสาวซุยนะในอันในอันช่องเจสายแดกนะพี่น้องเห็นอยู่ดอก เจสายแดกมาถ่ายอาสาวซุยอยู่ตอนแต่งงานเนาะเกิดลายนะพี่น้องตะเว้นก็จนบ่เห็นละมืดไผก็บ่มีเนาะสาวซุยก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะเขาเพิ่นยังเหลือให้หนึ่งกับครึ่งพี่น้องเว้าก็สิไว้แหน่พาวยานมันบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ยสาวซุยก็ขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยบ่เห็นหุ่งมืดก็ขอโทษหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องอดเบิ่งอดชมไปนำกันสบายดีพี่น้อง